สวัสดีค่ะ กุ้งนางกรุณานะคะ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่บ้านสวนไทรงามนะคะ ที่บ้านบางเหียนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้เรามาชมทุเรียนกันค่ะ ทุเรียนนี้มันเป็นทุเรียนของมีทั้งหมอนทอง มีทั้งสาลิกานะคะ แล้วก็หลายพันธุ์มากเลย แต่กุ้งนางให้มาดูต้นนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้กล้องพาไปดูนะคะ ว่าเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูนะคะ ว่าสวนทุเรียนเนี่ยของเขาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เราไปดูกัน เจ้าของสวนนะคะ ตอนนี้กำลังตกแต่งกิ่งอยู่นะคะ ไม่ทราบว่าทุเรียนนี้กี่ปีแล้วคะ
มา4 ปี 8 เดือน
4 ปี 8 เดือนนะคะ
ครับ
แล้วก็เราได้ ผลผลิตนี่กี่ปีอะคะ เลี้ยงมากี่ปีถึงได้ผลผลิตอะคะ
อืม ผมประมาณ4 ปี 8 เดือนครับ
4 ปี 8 เดือน
ต่อลูก
นี่คือครั้งแรกใช่ไหมคะที่เราได้ผลผลิตปีแรกไหม
ครั้งแรกครับปีแรกครับ
อ๋อปีแรก และผลเป็นไงบ้างคะผลตอบรับ
ก็ดีครับใช้ได้ครับ
ดีนะคะ เรามีทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างคะ
มีนกหวีด
นกหวีด
หมอนทอง
หมอนทอง
แล้วก็ มูซังคิงนิดหน่อย
อ๋อค่ะ
แล้วก็
สาลิกา
สาลิกาครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเนื้อที่มีกี่ไร่คะ
ตรงนี้ประมาณ38 ไร่ครับ
38 ไร่นะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ พี่น้องชาวกระบี่และก็ทุกพื้นที่นะคะ
ครับ
ติดต่อได้เลยที่พี่นะคะ
ครับ
พี่อะไรคะ
ปีเตอร์ครับ
พีเตอร์นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์
0817190444ครับ
ค่ะ นี่คือ ทุเรียนบ้านสวนไทรงามนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่นะคะวันนี้ก็กุ้งนางก็ขอบคุณท่านนายอำเภอนะคะ ท่านนายอำเภอปลายพระยาท่านวินัยดินแดงนะคะ วันนี้ที่ให้กุ้งมาชมสวนนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เราจะได้ไปเปิดตัวงานเกษตรกันด้วย เราไปพบกับนายอำเภอกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวนนี้ท่านนายอำเภอที่คิดว่าเราจะพาไปโชว์ที่สวนด้วยที่งานเกษตรด้วยไหมคะ
ครับใช่ครับครับ
อำเภอปลายพระยานะครับ จัดงานเกษตรและของดีปลายพระยา วันที่ 29 30 31 กรกฎาค
ค่ะ
มสวนแห่งนี้นะครับ เป็นสวนที่มีคุณภาพทุเรียนอร่อยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะนำไป ผลไม้นะครับ ทุเรียนสวนนี้นะครับ ไปขายไปจำหน่าย ที่งานเกษตรและของดีปลายพระยาด้วยครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอมากนะคะ ที่พามาชมวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุเรียนนะคะ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ช่วยกุ้งด้วยนะคะ เอาไม่ถึงค่ะ แค่นี้นะคะ เอาไม่ถึงจริงๆ